บทที่ แปดร้อยยี่สิบสอง ด้วยห้าวเยวตอนนี้เย่หลิงมีไพ่ลับอีกแล้วและเขาไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนลอบสังหารเขาอีกต่อไปพวกเขาจะจัดให้มีผู้เชี่ยวชาญระดับเก้าเพื่อลอบสังหารเขาไม่เช่นนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวมีผู้เชี่ยวชาญระดับเก้าเพียงไม่กี่คนในสหพันธ์ทั้งหมดดังนั้นพวกเขาจะลอบสังหารเขาได้อย่างไรเว้นแต่ว่าเขาจะทำอะไรที่ทรยศต่อสหพันธรัฐเขาจะไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นสำหรับเย่หลิงเขาไม่มีความคิดเช่นนั้นในตอนนี้ห้าวเยวยินดีด้วยคุณประสบความสำเร็จในการพัฒนาทักษะศิลปะการต่อสู้ของคุณท้องฟ้าสูงนกบินได้ทะเลกว้างและปลาสามารถกระโดดได้นับจากนี้ไปคุณจะเป็นแม่ทัพอันดับหนึ่งของฉันสิ่งที่เย่หลิงพูดนั้นเป็นความจริงอย่างแน่นอนในแง่ของพลังการต่อสู้เพียงอย่างเดียวปัจจุบันห้าวเยวเป็นสัตว์เลี้ยงทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในมือของเย่หลิงเออฮะเป็นเรื่องดีที่คุณรู้แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเย่หลิงฉันไม่ได้อยู่กับคุณมานานแล้วแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะเลื่อนไปยังระดับที่เก้าได้เร็วขนาดนี้ทันใดนั้นฉันก็รู้ว่าการตัดสินใจเดิมของฉันค่อนข้างดีคุณเป็นคนที่น่าติดตามจริงๆฉันยังมีสายตาที่ดีในการมองเห็นผู้คนคุณจะสามารถก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของโลกนี้ได้อย่างแน่นอนในอนาคตหากห้าวเยลไม่เลือกที่จะเซ็นสัญญากับเย่หลิงในตอนแรกนอกเหนือจากต้องการหลบหนีจากสถานที่ของเธอเองเหตุผลเพิ่มเติมก็คือเธอต้องการติดตามเย่หลิงและมองโลกภายนอกให้ดีสำหรับการพัฒนาความแข็งแกร่งของเธอเองห้าวเยลไม่สนใจเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามเธอแข็งแกร่งพอแล้วดังนั้นเธอแค่ต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างช้าๆแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าไม่นานหลังจากที่ได้อยู่กับเย่หลิงฉันก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฉันแข็งแกร่งขึ้นมากแม้ว่าจะไม่เพียงพอที่จะไปถึงยอดเขาแต่ก็ขึ้นไปถึงครึ่งทางแล้วและทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าเขาเซ็นสัญญากับเย่หลิงเป็นเรื่องที่ดีที่จะเข้าใจตราบใดที่คุณติดตามฉันความก้าวหน้าและการเลื่อนระดับในอนาคตจะไม่มีอะไรมากไปกว่าน้ำในเรื่องนี้เย่หลิงก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเป็นธรรมชาติหากคุณไม่อัปเกรดอย่างรวดเร็วโดยฝั่งของคุณเองคุณก็สามารถตำหนิอีกฝ่ายที่เข้มเกินไปได้จากนั้นเย่หลิงก็นึกถึงว่าข้างนอกเป็นอย่างไรและถามอย่างสงสัยยังไงก็ตามจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสภาพแวดล้อมเป็นแบบนี้คุณควรจะรู้ดีกว่านี้ถ้าคุณอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเมื่อได้ยินสิ่งนี้ห้าวเยลก็เกาหน้าด้วยเล็บด้วยความเขินอายนั่นนั่นบังเอิญส่งเสียงดังมากเกินไปเมื่อทะลุผ่านพลังงานอันทรงพลังที่ระเบิดออกมาระหว่างการทะลุทะลวงแพร่กระจายโดยตรงไปยังบริเวณโดยรอบดังนั้นมันจึงกลายเป็นเช่นนี้แต่โชคดีที่ห้องนี้และอาคารนี้ลดพลังงานลงมากไม่อย่างนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ห้าวเยลก็หยุดกระทันหันเห็นได้ชัดว่าถ้าไม่ใช่เพราะอาคารนี้พื้นที่โดยรอบอาจถูกรื้อจนพังทลายลงหลังจากเรียนรู้ความจริงของทุกสิ่งแล้วเย่หลิงก็ตบหน้าผากตัวเองเขาไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณของเขาจริงๆผู้ชายอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรทำบริเวณโดยรอบก็พังยับเยินถ้าอยากทำจริงๆคงไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้เราควรทำอย่างไรคุณจะไม่ขอให้เราจ่ายค่าสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม ห้าวเยวเกาหัวด้วยความเขินอาย ตอนนี้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำอย่างไร ห้าวเยวไม่เคยคิดที่จะทำลายทุกสิ่งรอบตัวเธอ หากเธอรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เทอำเภอก็จะยังคงอยู่ต่อไป ฉันจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร ในเมื่อในที่สุดฉันก็มีโอกาสที่จะฝ่าฟันไปได้ โลกนี้กว้างใหญ่ ความก้าวหน้านั้นยิ่งใหญ่ที่สุด และทุกสิ่งทุกอย่างสามารถถูกจัดอันดับไว้ข้างหลังได้อะแฮม ฉันเพิ่งเข้ามาข้างล่าง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมดนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือรีบหลบหนี เราต้องอยู่ที่นี่ต่อไปคงจะลำบากในการสืบทีละคน ย้ายไหม เย่หลิงอธิบายสั้นๆ หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ ห้าวเยวก็เข้าใจทันทีว่า เย่หลิงต้องการทำอะไร กลยุทธ์ สามสิบหก นานดีที่สุด เรื่องนี้ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขา ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเถอะ หลังจากพูดอย่างนั้น ฮาวเยวก็กลายเป็นแสงสีดำอย่างรวดเร็ว ซึ่งตกลงไปที่แขนของเย่หลิง สัญลักษณ์มังกรดำบนแขนดูดุร้าย และทรงพลังมากกว่าเมื่อก่อนมาก และเขี้ยว และกรงเล็บก็ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น หลังจากทำความสะอาดทั้งหมดนี้แล้ว เย่หลิงก็แซงทำเป็นสบายดี และออกจากห้องหมายเลขเก้า เขาไม่รู้อะไรเลย และเขาไม่เข้าใจอะไรเลย ทุกอย่างที่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือเคลียร์ห้องฝึกฝน อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าเขาทำ ดังนั้นเขาควรรีบหนีไป ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องชดใช้หลายอย่าง ฉันเกรงว่าแม้ว่ามูลค่าสุทธิของเย่หลิงจะเพิ่มขึ้นหลายครั้ง แต่ก็อาจไม่เพียงพอที่จะชดเชยได้ เขา หลังจากมาถึงล็อบบี้ เย่หลิงก็รีบเสร็จสิ้นพิธีการ และออกจากร้านฝึกฝน สำหรับร้านฝึกฝน พวกเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการสืบสวนว่าใครเป็นต้นเหตุของสถานการณ์นี้ แต่ก็ยังไม่สามารถหาได้ว่าใครเป็นคนทำ บทที่ แปดร้อยยี่สิบสาม ไม่ว่าพวกเขาจะคิดถึงเรื่องนี้มากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าเด็กหนุ่มเย่หลิงจะมีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณระดับเก้าอยู่ในมือของเขาจริงๆ ใครก็ตามที่รู้เรื่องนี้คงจะตกใจ ท้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหพันธ์ไม่เคยมีสถานการณ์ใดเหมือนของเย่หลิง แม้ว่าเขาจะอายุเพียงไม่ถึง ยี่สิบ ปี แต่เขาก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้แล้ว แม้ว่าเขาไม่สามารถทะเยอทะยานไปสู่จุดสูงสุดได้ แต่เขาก็ได้ก้าวเข้าสู่เกณฑ์ของการบรรลุจุดสุดยอดแล้ว ร้านฝึกฝนไม่พบผู้กระทำผิด และสุดท้ายก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับความสูญเสียอย่างเงียบๆ ผู้บริหารระดับสูงของศูนย์ฝึกฝนต่างก็มีเลือดไหลอยู่ในใจ พื้นที่ขนาดใหญ่ ดังกล่าว ได้รับผลกระทบ และกลายเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน การซ่อมแซมทุกอย่างต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน และเขาแค่คิดก็ปวดหัวแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่รู้ว่าจะต้องรายงานเรื่องนี้ต่อเจ้านายของเขาอย่างไร หากเจ้านายของเขารู้ เรื่องนี้จะถูกดุอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และอาจมีการลงโทษที่ร้ายแรงกว่านี้ แต่คุณไม่สามารถซ่อนเรื่องนี้ได้แม้ว่าคุณจะต้องการก็ตาม มันเป็นพร ไม่ใช่คำสาป มันเป็นคำสาปที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เย่หลิงซึ่งออกจากศูนย์ฝึกฝนได้ตรวจสอบสภาพปัจจุบันของฮาวเยวอย่างระมัดระวังขณะเดินบนถนน ชื่อฮาวเยว เผ่าพันธุ์มังกรดำ ระดับระดับเก้าขั้นที่มูลค่าประสบการณ์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเติบโตมหากาพย์ การเติบโต ส มจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ไม่มี ความสามารถพิเศษภูมิคุ้มกันเวทขั้นสูง ภูมิคุ้มกันทางกายภาพขั้นสูง เวทมนต์ภาษามังกรขั้นสูง ย่อขนาดผิวแข็ง ทักษะเปลวไฟมังกร พลังมังกร กรงเล็บมังกรคมกริบ ความเร็วศักดิ์สิทธิ์ ความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่ง สระเอสั้นทางวิวัฒนาการมังกรดำมหากาบราชามังกรดำตำนาน เทพมังกร ตำนาน วัสดุที่จำเป็นในการป้อนมรดกของราชามังกร นอกจากการปรับปรุงระดับแล้ว พรสวรรค์ และทักษะของห้าวเยวยังได้รับการเสริมความแข็งแกร่งอีกด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อน ความสามารถและทักษะมากมายมีพลังมากขึ้น การเลื่อนระดับต่อไปจะยากขึ้นประสบการณ์ที่จำเป็นสำหรับระดับที่ แปด และระดับที่ เก้า นั้นไม่เท่ากันเลย หลังจากทะลุไปถึงระดับที่ เก้า แล้ว การเลื่อนขึ้นระดับจะยากมาก นี่คือสาเหตุว่าทำไมในภายหลังอาจต้องใช้เวลาหนึ่งหรือหลายวันกว่าจะเลื่อนไปสู่ระดับหนึ่งสำหรับการปรับปรุงระดับต่อมา เย่หลิงไม่ได้กังวลเลยในตอนนี้ ตอนนี้ฉันยังเด็กอยู่แต่ใช้เวลาเพียงไม่นานฉันก็จะแข็งแกร่งเหมือนตอนนี้ ย่อมเติบโตต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานฉันก็จะแข็งแกร่งขึ้น เย่หลิง พาฉันไปกินอาหารอร่อยๆเร็วๆนี้ ฉันไม่ได้กินอะไรเลยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ความก้าวหน้ากินพลังงานมาก ตอนนี้ฉันหิวมากห้าวเยวบนแขนของเย่หลิงกระซิบ พูดคุยเกี่ยวกับมัน เธอมีรูปร่างที่ใหญ่ และกินมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอไม่มีเวลากิน และยังใช้พลังงานมากอีกด้วยหาวเยาวหิวมานานแล้วจนหน้าอกของเธอแตะหลัง ฉันจมอยู่กับความประหลาดใจหลังจากที่ความแข็งแกร่งของฉันทะลุทะลวง ดังนั้นฉันจึงไม่ได้สังเกตเห็นมัน ตอนนี้ฉันกลับมามีสติได้แล้ว ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันหิวมาก เออำเภอโอเค งั้นฉันจะพาคุณไปหาอะไรกินก่อน โดยไม่คาดคิดสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากการพัฒนาของเขาคือการกิน เย่หลิงก็พูดไม่ออกเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาว่าฮาวเยลประสบความสำเร็จแล้ว เย่หลิงจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังควรให้รางวัลแก่อีกฝ่ายอย่างดีจะมีปัญหามากมายในอนาคต และคุณอาจต้องพึ่งพาฮาวเยลในฐานะไพ่ลับที่สำคัญที่สุดในมือของเขา ใครๆก็สามารถจินตนาการถึงความสำคัญของฮาวเยลได้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีชายคนหนึ่งมีชีวิตที่น่าสังเวชชมสระอากอ และคนคนนี้ก็คือซุนฮาว นับตั้งแต่เขาได้พบกับเย่หลิง และขอโทษเขาในวันนั้น ซุนฮาวก็โชคร้าย มันโชคร้ายโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีการเตือนล่วงหน้า และมันก็หมดไปตั้งแต่แรก และไม่สามารถหยุดได้เลย มันกินเวลานานกว่าหนึ่งวัน และทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อย ประกอบกับความจริงที่ว่าสภาพร่างกายของเขาแย่มาก ซุนหาวแทบไม่ถูกส่งออกไปโดยตรง โชคดีที่แพทย์มาถึงทันเวลา และซุนหาวแทบจะไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ เนื่องจากการทรุดตัวทางกายภาพไม่สามารถฟื้นตัวได้ในช่วงเวลาสั้นๆ เขาจึงทำได้เพียงนอนอยู่บนเตียงอย่างช่วยไม่ได้ แต่เวลาที่คุณนอนบนเตียง เตียงจะพังโดยไม่มีเหตุผล หรือมีอะไรแปลกๆตกลงบนเตียงของคุณ เช่น ตะขาบแมงมุม เมื่อถึงวันที่สามซุนหาวเกือบจะหายดี และเดินแทบไม่ได้เลย แต่เมื่อเขาเพิ่งลุกจากเตียงกำลังจะออกไปเดินเล่นอาบแดด บังเอิญไปเหยียบเปลือกผลไม้ และถูกโยนออกไป บทที่ แปดร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่ ฤดูใบไม้ร่วงครั้งนี้ทำให้โลกสั่นสะเทือนและทำให้เกิดความยุ่งเหยิงทั่วทั้งห้องของเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือซุนฮ่าวยังไม่ตายในครั้งนี้กระดูกหลายชิ้นหักทั่วร่างกายของเขาไม่ต้องพูดถึงกระดูกซี่โครงและเขาเกือบเสียชีวิตทันทีหากไม่มีคนรับใช้รออยู่ข้างนอกตลอดเวลาซึ่งสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกๆในทันทีและรีบโทรหาหมอซุนหาวอาจจะขึ้นสู่สวรรค์แล้วซุนหาวได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยสิ้นเชิงจึงถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลในที่สุดในระหว่างขั้นตอนการรักษาเครื่องรางแห่งความโชคร้ายยังคงทำงานต่อไปและผลลัพธ์ก็ไม่เคยผิดพลาดแพทย์ทำผิดพลาดหลายครั้งเมื่อใส่กระดูกของซุนหาวไม่ว่าจะเป็นการวางแนวที่ไม่ตรงหรือมีปัญหาอื่นๆอย่างไรก็ตามไม่มีอะไรดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ซุนฮาวถูกทรมานจนตายเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยโชคร้ายขนาดนี้มาก่อนและตอนนี้ก็โชคไม่ดีถึงขีดสุดในเวลาต่อมาเขาก็ไม่สามารถกรีดร้องได้เพราะเสียงของเขาแหบแห้งความเจ็บปวดไปกระตุ้นเส้นประสาทในสมองของเขาทำให้เขาอยากจะกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งแต่เขาส่งเสียงไม่ได้มันช่างน่าสังเวชจริงๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาซุนหาวเกือบจะรู้สึกไม่สบายใจจากการทรมานเขาเคยเห็นคนโชคร้ายแต่ไม่เคยเห็นใครโชคร้ายเท่าตัวเองไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ดูเหมือนจะโชคร้ายอยู่เสมอแม้ว่าคุณจะนอนบนเตียงคนเดียวแต่โชคไม่ดีมันจะฆ่าคุณจริงๆไม่มีใครบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นซุนหาวพบว่าร่างกายของเขาชาไปหมดและเขาเกือบจะกลายเป็นคนโง่จากความเจ็บปวดเมื่อเห็นว่านายหนุ่มของพวกเขาโชคร้ายมากคนรับใช้หลายคนก็เริ่มพูดถึงเขาปัญญาอะไรแบบไหนที่สามารถทำให้คนโชคไม่ดีได้ขนาดนี้น่าตกใจจริงๆพระเจ้าคงได้เห็นตาแล้วว่านายน้อยของเขาได้ทำสิ่งที่อุกอาจดังนั้นเขาจึงถูกลงโทษเช่นนี้ข้อความนี้แพร่กระจายไปทั่วบ้านเมื่อซุนซูได้ยินข้อความนี้เขาก็โกรธมากจนโกรธจัดฉันให้กำเนิดลูกชายที่ดีจริงดีจริงเขาอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่าเป็นไปได้ไหมที่ลูกชายของเขาได้ทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมและไร้เหตุผลและพระเจ้าได้ลงโทษเขาโดยเฉพาะส่วนจะเป็นเช่นนี้จริงหรือไม่ไม่มีใครรู้และไม่มีใครชัดเจนซุนซูก็คิดในตอนแรกว่าอาจเป็นเพราะเย่หลิงแอบทำอะไรหายลือเปล่าหากมีอาการปวดท้องในตอนแรกนั่นอาจเป็นความผิดของเย่หลิงอย่างไรก็ตามเนื่องจากมีสิ่งโชคร้ายเกิดขึ้นกับซุนฮ่าวในภายหลังจึงเป็นไปไม่ได้ที่เย่หลิงจะเป็นสาเหตุเช่นกันแต่ฉันเชื่อว่าอีกฝ่ายไม่มีความสามารถและสามารถควบคุมความโชคร้ายของใครบางคนได้จริงๆถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมฉันจะทำเองไม่ได้ดังนั้นความคิดดังกล่าวจึงถูกโยนทิ้งไปโดยซุนซูและเขาไม่สงสัยเลยว่าเย่หลิงมีความสัมพันธ์เพียงเล็กน้อยกับลูกชายของเขาเพราะในสหพันธ์ไม่มีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณที่สามารถควบคุมโชคของผู้คนได้เมื่อเห็นซุนฮาวอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชเช่นนี้พ่อของซุนฮาวก็รู้สึกเศร้าใจอย่างมากเช่นกันแต่ก็ไม่มีทางที่จะรู้สึกเสียใจ หรือช่วยเหลือลูกชายของพวกเขาได้ในช่วงเวลานี้เย่หลิงสามารถรับการแจ้งเตือนจากระบบได้ตลอดเวลาเครื่องรางโชคร้ายกำลังทำงานอยู่และเกิดอะไรขึ้นกับซุนฮาวเย่หลิงมีความสุขที่เห็นซุนฮาวโชคร้ายมากแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดเสน่ห์แห่งความโชคร้ายได้ใครทำให้เขาสร้างปัญหาให้เขาถึงสามครั้งและถึงกับจัดการให้แม่บ้านลอบสังหารเขาหากไม่ใช่เพราะไพ่ลับของเขาเขาคงได้พบราชาแห่งนรกแล้วตอนนี้คนแบบนี้ควรถูกลงโทษให้ดีส่วนจะรอดหรือตายสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของเขาเองในที่สุดเวลาแห่งเครื่องรางแห่งความโชคร้ายก็มาถึงและซุนฮาวก็แทบไม่รอดร่างกายของเขามีแผลเป็นและชาไปทั้งตัวดวงตาของเขาจ้องมองไปที่เพดานอย่างว่างเปล่าดวงตาของเขาว่างเปล่ามั่วมากราวกับว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยหากเขาไม่สามารถกระพริบตาได้เป็นครั้งคราวเขาอาจถูกมองว่าตายแล้วในอีกด้านหนึ่งสภาผู้สูงสุดและผู้ส่งสารของพันธมิตรออกได้จัดการอภิปรายเป็นเวลาหลายวันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมายังไม่พบวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมและยังไม่มีความเห็นพ้องต้องกันระหว่างทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับเงื่อนไขบางประการที่เสนอโดยสภาผู้สูงสุดและเงื่อนไขบางอย่างที่เสนอต่อผู้ส่งสารของพันธมิตรออกทั้งสองฝ่ายไม่เห็นด้วยบ้างในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเงื่อนไขเหล่านี้ได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่องตราบใดที่ยังอยู่ในช่วงการยอมรับของตนเองพวกเขาก็ผ่านอย่างไม่เต็มใจครั้งสุดท้ายที่เราเจรจากับพันธมิตรออกคือเมื่อหลายปีก่อนในเวลานั้นนายหวังสภาสูงสุดของสหพันธ์คนปัจจุบันยังไม่อยู่ที่นั่นทั้งสองฝ่ายจะใช้เวลาพอสมควรจึงจะตกลงกันได้ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากหารือกันหลายวันทั้งสองฝ่ายเกือบจะบรรลุฉันทามติในประเด็นส่วนใหญ่แล้วและทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับเงื่อนไขของผู้ช่วยแล้วเมื่อปรับเงื่อนไขให้เหมาะสมมากขึ้นแล้วทั้งสองฝ่ายก็เริ่มลงนามข้อตกลงกันในที่สุดนอกเหนือจากเงื่อนไขที่พวกเขาเสนอแล้วข้อตกลงนี้ยังประกอบด้วยสนธิสัญญาไม่รุกรานระหว่างออกและมนุษย์อีกด้วยสำหรับสิ่งที่ดิลีพูดในตอนต้นเกี่ยวกับสหพันธ์มนุษย์ที่เป็นผู้นำในการรุกรานพันธมิตรออกนั้นสภาสูงสุดได้ตัดสินใจที่จะจัดให้มีคนทำการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ไม่ได้ทำโดยสหพันธ์มนุษย์จริงๆตั้งแต่แรกสหพันธ์มนุษย์ไม่เคยคิดที่จะทำลายความสัมพันธ์กับออกพันธมิตร